ประเทศเบลเยียมถือว่าเป็นพันธมิตรของยูเครน วันที่ สิบสาม ตุลาจะมอบ เอฟ สิบหก ให้อีกหนึ่งฝูงบินน่าจะประมาณ สิบสอง ลำ นี่คือพันธมิตรของยูเครนนะพี่น้อง ส่วน เยอรมันก็มอบต่อสู้อากาศยานให้ Skyranger เป็นระบบต่อสู้อากาศยานอะไรที่มันบินมา ระดับหนึ่งกิโลเมตรเนี่ยกระจาย ก็ถือว่าพันธมิตรของยูเครนก็ยังเหนียวแน่นต้องขอขอบพระคุณเบลเยียมนะที่ส่ง เอฟ สิบหก ให้ หนึ่งฝูงบิน วันที่ สิบสามเนี่ย จัดงานต้อนรับได้เลยพี่น้อง แล้วก็ เยอรมันก็ให้ Skyranger จัดงานต้อนรับได้เลยไปดูอังกฤษเขามอบอะไรให้ อังกฤษเขามอบ ประทับบา มัตเตรต หกร้อยห้าสิบลูก ป่านนี้ คิดว่าน่าจะถึงประเทศยูเครนเรียบร้อยพี่น้อง อังกฤษเยอรมันฝรั่งเศสสหรัฐอเมริกา กลุ่มยุโรปตะวันตกเขาสนับสนุนเต็มที่นะพี่น้องยกเว้นสโลวาเกียกับฮังการี ไอ้สองตัวเนี่ยมันไม่ได้ช่วยอะไรหรอก ประเทศสโลวาเกียคณะรัฐบาลชุดก่อนนะเขาสนับสนุนยูเครนนะ แต่พอได้รัฐบาลชุดใหม่ ไม่ได้สนับสนุนเหมือนเดิมไม่เป็นไรปล่อยมันไป นี่คือ Skyranger เป็นระบบต่อสู้อากาศยานที่ เยอรมันเขามอบให้ มีหน้าที่ ยิงทุกสิ่งทุกอย่างที่มันลอยมาทางอากาศ เป็นระยะสั้นนะ ประมาณสามกิโล สามกิโลถ้ามันล่องลอยมาอะไรก็ตามซัดได้หมดพี่น้อง เป็นงานของเยอรมันเขาสร้างขึ้นมา และก็ด้วยความปรารถนาดีนะส่งมอบให้ยูเครน เอาไว้ต่อสู้กับอุปกรณ์ที่มันลอยมาทางอากาศ ต้องขอขอบพระคุณกลุ่มพันธมิตร ของยูเครนที่ยังสนับสนุน สนับสนุนยูเครนเต็มที่ ปัจจุบันนี้ไม่มีอะไรน่ากลัวหรอกพี่น้องสิ่งที่รัสเซียมันทำได้อยู่ตอนนี้ก็คือมันส่งซาแฮดเข้ามาโจมตี แล้วก็ระเบิดที่ล่องลอยมาทางอากาศ นั่นแหละมันมีอยู่ที่มันอยู่มันมีอยู่แค่นั้นณปัจจุบันนี้นะแต่ว่ามันก็มีเยอะเหมือนกัน มันก็มีเยอะไม่ใช่ว่ามันมีน้อยมันมีเยอะ ถ้าไปเปรียบเทียบกับช่วงเริ่มต้นของสงครามอาวุธมันเยอะกว่านี้อีกมันยิงมาไม่ต่ำกว่าวันละ สามพัน ลูก ช่วงเริ่มต้นสงครามนะปัจจุบันเนี่ย มันยิงมาไม่ถึงวันละร้อยลูกนะอันนี้พูดถึงขีปนาวุธของรัสเซียนะ วันหนึ่งอ่ะไม่ถึงหนึ่งร้อยลูก อาวุธอาวุธของรัสเซียมันก็ร่อยหรอลงนะไอ้ที่เหลืออยู่ตอนนี้ก็คือกามิกาเซ่ไอ้พวกซาเฮดนั่นแหละ มันยังเหลือเยอะอยู่ เยอรมันเขาก็เลยส่งเนี่ยส่ง Skyranger มาให้เอาไว้ดักยิงซาเฮดของพวกรัสเซีย